ถูกใจกดไลค์คิดว่าใช่เป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลงอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe แล้วตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคลิปนี้คำทำนายดวงชะตาราศีสิงห์ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาถึงวันที่สิบห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาแบบราศีหมายถึงผู้เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนอันนี้เรียกว่าราศีสิงห์ส่วนแบบลัคนาท่านเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศไหนเวลากี่โมงก็ตามเมื่อนำข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดผูกดวงวางดวงดาวแล้วปรากฏว่าลัคนาเกิดสถิตราศีสิงห์ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้ได้เช่นเดียวกันเน้นย้ำนำเรียนสองข้อครับหนึ่งคลิปคำทำนายนี้เป็นโหราศาสตร์แนววิเคราะห์ไม่เหมาะกับผู้คุ้นเคยหรือชอบเรื่องง่ายๆสั้นๆและสองผมทำหน้าที่นำสารผมไม่ใช่ดวงดาวดวงดาวเดินไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีแต่ก็มีวิธีแนวทางป้องกันแก้ไขไว้ในคลิปนะครับ รอบปลายเดือนพฤศจิกาคือช่วงจังหวะของการเริ่มต้นการงานใหม่การลงทุนใหม่ๆความคิดเนี่ยโลดแล่นเงินทองทยอยเข้ามาต่อเนื่องถึงไม่มากหรือไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ก็มีกำลังใจและเห็นอนาคต พอย่างเข้ารอบนี้ครึ่งแรกของเดือนธันวาคมหลังวันที่สี่ การเงินจะรวนๆหน่อย ราศีสิงห์ผู้ทำอาชีพค้าขายลูกค้าที่เคยสั่งสินค้าร้อยวันพันปีในเครดิตดีครับจ่ายเงินตรงครบไม่เคยช้าไม่ต้องทวงถามแต่คราวนี้ไม่ใช่ครับเลยกำหนดก็เงียบ พอทวงถามก็โทรไม่ได้ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก นอกจากนั้น ยังจะเจอคู่แข่งขายสินค้าตัดราคาใช้วิธีไม่สะอาดแย่งลูกค้าหน้าตาเฉยดังนั้น อย่าประมาทลูกค้าประจำซื้อสินค้าใช้บริการทุกสัปดาห์เอ๊ะทำไมครั้งนี้เงียบต้องติดตามถามไถ่กันนิดนึงและต้องวางแผนกลยุทธ์ดึงดูดใจลูกค้าเสียตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับลูกจ้างพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนช่วงนี้รอบตัวจุกจิกวุ่นวายทั้งเรื่องงานและยังถูกเพื่อนฝูงใส่ร้ายป้ายสีแต่โชคดีที่ว่าเจ้านายผู้ใหญ่เมตตาเข้าใจและมีแนวโน้มว่าท่านจะได้รับเงินพิเศษโบนัสปลายปีมูลค่าเยอะเป็นที่น่าพอใจนะครับทั้งหมดนี้ เกิดจากอิทธิพลของดาวเล็กๆสามดวงย้ายเรือนพร้อมกันในวันเดียวนั่นคือวันที่สี่เริ่มด้วย ดาวอังคารหมายเลขสามย้ายจากเรือนสหัชชะไปเป็นเกษตรในเรือนพันธุเจอกับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งและดาวคู่นี้ยังถูกราหูหมายเลขแปดเล็งเข้าให้อีกนั่นคือที่มาของเรื่องจุกจิกหยุมหยิมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่แน่นอนบ่ายวันเดียวกันครับดาวศุกร์หมายเลขหกดาวเจ้าเรือนสหัชชะและกัมมะย้ายเข้าเรือนอรินี่คือต้นเหตุที่ทำให้ถูกแย่งงานคู่แข่งขายของตัดหน้าเพื่อนฝูงใกล้ตัวใส่ร้ายหวังทำลายความเชื่อถือและตอนเย็นดาวพุธหมายเลขสี่ดาวเจ้าเรือนโชคลาภและเรือนการเงินเข้าเรือนปุตตะไปได้มาตรฐานเสียเป็นประเกษตรทำให้เกิดเรื่องไม่ดีชวนหงุดหงิดใจ ครอบครัวความรักผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาอยู่บ้านเดียวกันแต่ด้วยงานที่ต้องรับผิดชอบ ของแต่ละฝ่ายทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอหน้ากันเท่าไหร่ไม่ค่อยได้คุยจริงจังเท่าที่ควรพอวันไหนเวลาไหนเจอกันกลับคุยกันได้ไม่กี่คำความคิดสวนทางเถียงกันว่ากันด่ากันเป็นซะอย่างนั้น คนโสดราศีสิงห์ได้เจอคนถูกใจคบคุยไม่ถึงสองวันไม่ว่าท่านจะหยิบยกพูดคุยเรื่องอะไรเรื่องของต้นไม้ใบหญ้าเรื่องของสายน้ำลำธารหรือรัฐบาลประยุทธ์แต่อีกฝ่ายเนี่ยเขาจะวกวนเวียนอยู่กับเรื่องเงินเรื่องภาระครอบครัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็เรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไม่พอกินไม่พอใช้ทีแรกเราก็คิดว่าเขาน่าจะคงเครียดเดือดร้อนต้องแบกทุกข์พอเราไม่สานต่อไม่คุยต่อเรื่องของเขาท่าทีที่เคยอกเอาใจเช้าไลน์กลางวันโทรเย็นมาหาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเย็นชาเจอกันปุ๊บถามคำตอบคำ สุขภาพอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ห้าถ้าพอมีเวลาว่างนะครับเงยสำรวจดูข้างบนบ้านดูข้างบนบ้านบ้างต้นไม้ใหญ่ภายในบริเวณบ้านกิ่งผุปลวกกินจะหักแหลไม่หักแหลไม้เชิงชายหลังคาหรือแผ่นฝ้าเพดานอ้าออกมาเพราะตะปูผุ ลวดยึดขาดดูแล้วมีโอกาสหล่นทำอันตรายแนะนำให้ท่านจัดการตัดออกซ่อมบำรุงเวลาว่าจ้างสร้างซ่อมบ้านซ่อมหลังคาหรือติดตั้งระบบไฟฟ้าช่างกำลังทำงานก็เหมือนกันอย่าเข้าไปใกล้ครับ เงยมองบ้างไม่เงยมองบ้างช่างก็คิดว่าท่านระวังท่านก็คิดว่าช่างระวังอันตรายนะครับตามเกณฑ์ชะตาท่านจะมีอุบัติเหตุภายในบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานสิ่งของจากที่ศูนย์หล่นใส่ทำให้เกิดบาดแผลบริเวณใบหน้าและศีรษะ โชคลาภและการลงทุนวันที่หนึ่งธันวาคมซื้อลอตเตอรี่แนะนำซื้อกับผู้ขายหรือกับแผงใกล้บ้าน ผู้ขายที่คุ้นเคยกันเคยซื้อเคยสั่งเป็นประจำแล้วจะไม่ผิดหวังคริปโตเคอเรนซีดีและโดดเด่นเห็นกำไรต้องตอนต้นต้นเดือนถ้าเลยวันที่สี่วันที่ห้าเทรดได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่าฝันหวานแต่ผลกำไรโดยไม่ได้ติดตามข้อมูลถัดมาหุ้นเดือนนี้ถือยาวๆจะเหมาะสมกว่าราคาทองคำอันนี้ต้องห่างครับเพราะดวงดาวสำคัญคือดาวเสาร์ โดนดาวศุกร์กุมร่วมเข้าให้โครงสร้างดวงดาวแบบนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงสำหรับราคาทองคำไม่ว่าท่านจะถนัดขาขึ้นหรือขาลงก็ตาม แนวทางเสริมชะตาวันที่แปดพฤศจิกาที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า ดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนมรณะเล็งตำแหน่งเกิด จะอยู่ตรงนี้ต่อไปถึงวันที่แปดเมษายนหกห้านู่นแหละครับให้ผลดีต่อราศีสิงห์นั่นคือถ้าเป็นคนหนุ่มสาวยังไม่มีแขวน ยังไม่ได้แต่งงานก็จะมีโอกาสตกร่องป่องชิ้นเป็นฝั่งเป็นฝาแบบปัจจุบันทันด่วนตามความหมายของดาวเจ้าเรือนปุตตะและมรณะ ส่วนผู้อยู่ในวัยทำงานอันนี้ดีมากเข้าไปอีกครับหน้าที่การงานจะรุ่งเรือง มีงานใหม่มีการลงทุนใหม่เงินทองพอกพูนไหลมาเทมาทั้งหมดทำให้ราศีสิงห์ร่มเย็นเป็นสุขตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี และขอแนะนำให้ท่านทำบุญรับดาวพฤหัสเล็งลัคนาด้วยการสร้างบุญกุศลไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ไถ่ชีวิตโคกระบือบุรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารกุฏิแล้วชีวิตท่านจะมั่นคงยั่งยืนก้าวหน้า ท่านผู้ชมผู้สนใจใช้บริการของผม อาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูเลือกทะเบียนรถมงคลตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อดูฮวงจุ้ยปรับฮวงจุ้ยเสริมสร้างความสำเร็จความรุ่งเรืองสำหรับธุรกิจหรืออื่นๆติดต่อสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ตามที่ปรากฏฝั่งเนี้ยฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ฝั่งนี้มั้ง สำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ